Standing on the runway, watching all the planes go by.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะ samui update Special กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนทีปราชพิทยาครับ จะเห็นว่าด้านหลังผมเนี่ยบรรยากาศสนุกสนานมากเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมมาได้มาร่วมพิธีเปิดโครงการโรงเรียนรักสมุย หรือ Low Carbon School นะครับ ซึ่งโครงการในวันนี้นะครับก็เป็นการร่วมมือระหว่างโรงแรมและโรงเรียนต่างๆ บนเกาะสมุยนะครับ เพื่อเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมบนเกาะสมุยของเราครับ
โครงการโรงเรียนรักสมุย หรือ Low Carbon School Project เป็นการร่วมมือกันจากหลายองค์กรค่ะ โดยเฉพาะโรงเรียนและโรงแรมต่างๆ ในพื้นที่อำเภอเกาะสมุย ซึ่งพวกเขาได้จัดขึ้นเพื่อเป็นการดูแลสิ่งแวดล้อมบนเกาะสมุยค่ะ
ครับผมตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณดรุณีนะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนของโรงแรมที่จัดกิจกรรมในวันนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะถามคุณดรุณีนิดนึงว่า ที่มาที่ไปของโครงการนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะก็จริงๆแล้วนะคะเริ่มจากเทศบาลเมืองเกาะสมุยนะคะก็ได้งบมาก้อนหนึ่งเนื่องจากเขาเห็นว่าสิ่งแวดล้อมของเกาะสมุยเนี่ยเราต้องช่วยกันละนะคะแล้วก็เงินก้อนนี้เนี่ยก็เลยนำมานะคะให้เด็กๆดีกว่าเพราะว่าเด็กๆเนี่ยเป็นเยาวชนแล้วก็มีพลังในการจะ คุ้มครองปกป้องสิ่งแวดล้อมของเกาะสมุยก็เลยนำมาสู่โครงการโรงเรียนรักสมุยนะคะ
นอกจากการแสดงแล้ว พิธีเปิดในวันนี้ก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมสนุกๆ หรือกิจกรรมสาธิตการทำงานฝีมือ จากวัสดุธรรมชาติและของเหลือใช้ค่ะ
สำหรับวันนี้ samui update Special ก็หมดเวลาลงไปแล้วนะครับ ผมและน้องๆโรงเรียนทีปราชก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
Would you try and stop me? Or would you wait for the day I come home, I come home, and if I